สวัสดีค่ะมื้อนี้อยู่กับช่องนุชซี่ ชาแนลนะคะ วันนี้ก็เช้าวันที่ สามสิบ แล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ยี่สิบเก้าเมื่อคืนเฮาไลฟ์สดกลุ่มปิดรอบที่ สามสิบแปด นะคะ พี่น้องก็ผ่านไปด้วยดีนะคะเฮฮาปาร์ตี้ม่วนคักพี่น้อง เมื่อคืนบอสก็แจกบ้านน็อกดาวน์แล้วก็ทองห้ารางวัลนะคะ ก็ยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็เปิดรอบที่ สามสิบเก้า แล้วนะคะ นาริตาไลฟ์รอบที่ สามสิบเก้า นะคะ คือตอนนี้เปิดขายตั๋วแล้วนะคะ แล้วก็บอสจะแจกอะไรนั้นพี่น้องก็รอติดตามนะคะว่าบอสจะแจกอหย่างนั้นนะคะ วันนี้นุชก็จะพาเก็บกระเป๋านะคะ เก็บกระเป๋าไปเชียงรายกันนะคะ ไปเชียงรายกับบอสนะคะ พี่น้อง คือก็จะไปก็ประมาณจะบอสสองคนแล้วก็น้องนาริตะนะคะ แล้วก็แม่ยุ้ยพ่อต้อมแล้วก็พี่เอแล้วก็นุชนะคะ แต่ว่าบอสน่าจะไปอุดรธานีก่อนนะคะ เพราะว่าเพิ่นน่าสิ อ่าทำตรุษจีนหรืออะไรยังไงนะคะ แต่ว่าตอนนี้บอสเพิ่นนัดนุชอ่าบ่ายโมงนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาเก็บกระเป๋ากันอาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ เสื้อผ้าเฮ้าสิไป ก็ นับพรุ่งนี้เนาะก็สามสิบเอ็ด หนึ่ง สอง มาวันที่สามนะคะ แล้วก็จะบินลงที่อุบลราชธานีตอนไปนี่ขึ้นอยู่ขอนแก่นนะคะพี่น้อง ขึ้นเครื่องที่ขอนแก่นไปลงเชียงใหม่นะคะ แล้วก็ บอกสิพาไปไหว้พระนะคะ แล้วก็นอนที่ เชียงรายประมาณหนึ่งคืน แล้วก็นอนเชียงใหม่หนึ่งคืนนะคะ เพราะว่าวันที่สามฮอบสิบินกลับมากลับมาถึงบอสก็จะซ้อมเลยนะคะ เพราะว่าเรามีไลฟ์สดกลุ่มปิดรอบที่สามสิบเก้าวันที่ห้านะคะเข้ามาวันที่สามบอสก็จะเป็นซ้อมใหญ่แล้วนะคะ เริ่มซ้อมใหญ่แล้วพี่น้อง แล้วก็ตัวเล็กไม่ได้ไปด้วยนะคะ เพราะว่าตัวเล็กต้องซ้อมโชว์นะคะ พี่น้องตอนนี้ตัวเล็กเพิ่งหลับอยู่เพราะว่าเมื่อคืนนี้อ่า ไลฟ์สดกลุ่มปิดเนาะพี่น้องเนาะอาจจะเมื่อยอหย่างสินะ ตอนนี้ก็ยังเช้าอยู่ประมาณ สี่โมงอยู่นะคะเก้าโมง สี่โมงอ่าเดี๋ยวหนูจะว่าพับเสื้อผ้ากันเลยนะจ๊ะ ก็ประมาณนี้นะคะ เอาแบบพับแบบให้ประหยัดพื้นที่หนูจะเอาเป้ไปใบเดียวนะคะ เสื้อผ้าก็สี่ชุดนะคะ แล้วก็ชุดนอน อีกนะคะ ก็ตื่นเต้นอยู่พี่น้องเพราะว่าไม่ได้บินนานแล้วนะคะบ่นุจำเทื่อล่าสุดนี่จำบ่ได้เลยว่านั่งเครื่องตอนใด เพราะว่าตั้งแต่โควิดมาก็ไม่ได้ บ่ได้ไปไสเลยนะคะ เที่ยวก็บ่ค่อยได้ไปแค่เที่ยวแถวภาคอีสานเฮากัน ไปก็ไม่อยู่นะคะชวนพาเพิ่นไปนวดอีหยังจั่งซี้แหมพี่น้องแม่ยุ้ยก็พาแวะเที่ยวอยู่ แต่ว่าถ้านับแบบว่าไปเที่ยวต่างจังหวัดแบบทริปใหญ่ๆอะไรแบบนี้นะ นุชอันบ่ได้ไปดูแล้วล่าสุดน่าจะเป็น เที่ยวต่างจังหวัดล่าสุดน่าจะเป็น อันทริป น่าจะเป็นกาญจนบุรีนะคะ ตั้งแต่โดนเลยพี่น้อง เก็บเสื้อผ้ากันนะคะ เสื้อผ้า พับเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋านะ บอสเพิ่นสิไปแก้บนเนาะพี่น้องเนาะ แบบเพิ่นเพิ่นก็บ่ได้อันนั้นแบบว่า อันบนอีหลีแบบว่าเพิ่นคิดในใจไว้ว่าถ้าเพิ่นสิกลับมาไหว้อิหยังจั่งซี้แหมพี่น้อง ก็ประมาณนี้นะคะ ช่วงนั้นบอสเลาไปเชียงรายตอนช่วงแรกก็ไปกับนุชเนาะ อ่า รอบที่สองบอสเลาไปพร้อมแม่ยุ้ยนะคะ ตอนนั้นพี่น้องอาจจะจำได้อยู่นะคะ เอาชุดนอนด้วยนะคะ แบบพับแบบง่ายพี่น้อง <laughs> นุชบ่แม่นคนแบบ พิถีพิถันพิถีพิถันปานนั้นนะพี่น้อง พับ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 โลด ปึ๊บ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  อันบอสน่ะสิให้พี่หนุ่มไปส่งนะคะ ไปส่งพวกเราแล้วก็ให้พี่หนุ่มเอารถเอารถกลับมานะคะ เพราะว่าตอนมาเราจะบินลงอุบลนะคะ เพราะหาไฟยากพี่น้อง พี่เอพูดจองเครื่องบิน อันจองเครื่องบินสองมื้อสามมื้อพุ่นนี้พี่น้อง เพราะว่าหาไฟนะคะ แต่ละมื้อก็บินคือจั่งอั่น มื้อมื้อสิบินมื้ออื่นนี่ พี่เอกะ อ่า หาไฟบินจากขอนแก่นไปลงแถวเชียงใหม่หรือว่าเชียงรายจั่งซี้แหมพี่น้อง มันไม่มีไฟมีแค่ไฟเดียวนะคะ หายากพี่น้องไฟบิน ชึบ เก็บเสื้อผ้านะคะ ก็ดีใจอยู่พี่น้อง จะได้ไป เที่ยวกับบอสอีก นะคะ เพราะว่าช่วงนี้โควิดเพิ่นก็บ่ค่อยได้ไปไสดอกพี่น้อง ไม่ไม่พวกเราบ่ค่อยได้ไปเที่ยวดอก แต่ว่า อันนี้เพิ่นก็พากัน <laughs> คันสิเว้าก็พากันเป็นโควิดเกือบเบิดทุกคนเลยพี่น้อง แล้วก็หายแล้วเนาะ หายแล้ว แล้วมีภูมิคุ้มกันสามสามเดือน ประมาณสามเดือนเนาะพี่น้องเนาะ แล้วคนเพิ่นก็บอกว่า อันฟ้าวไปเด้อว่าซั่น อันผู้ใดไปเที่ยวฟ้าวไป ในสามเดือนนี้ว่าซั่นลางเทื่อแบบว่า ตอนนุชพาตัวเล็กไปอั่น อิหยังก่อนล่ะซักอัน ไอ้ไอ้นั่นเติมสีคิ้ว แล้วก็ปากนะคะ อันช่างช่างเพิ่นก็ว่าโอ๊ยดีคักว่าซั่นเป็นผู้เป็นแล้วก็แล้วเนาะว่าซั่น ผู้เป็นแล้วก็แล้ว อันจะไปเที่ยวไสก็ได้ไปเด้อบัดว่าซั่นไปโลดสามเดือนเพิ่นว่า อันนี้ก็ ดีอยู่พี่น้องได้ไปเที่ยวกับบอส ก็ยังตื่นเต้นนะคะตื่นเต้น ตื่นเต้นอยู่พี่น้องเพราะบ่ได้ขึ้นเครื่องโดนแล้วค่ะบ่ได้ไปเที่ยวโดนแล้วนะคะพี่น้อง ตัวเล็กเพิ่นว่า อัน เธอเธอไปเธอต้องหาแนวมาฝากฉันเด้อว่าซั่นซื้อชุดซาวดอยมาฝากแหน่ไปเหนือน่ะว่าซั่น เพิ่นว่า ก็สิได้บ่รู้ว่าจะได้ของฝากมาเป็นอิหยังนะคะพี่น้อง สิหนาวบ่ฮึ เชียงใหม่เชียงรายตอนนี้หนาวบ่ นุชก็ยังไม่โทรหาคุณน้าเหมือนกันนะคุณอ่าคุณน้านุชอ่ารอบที่แล้วนะพี่น้องอาจจะจำได้ที่หนูลงเฟซหรือว่า ลงคลิปไป อ่าน้านุชก็อยู่เชียงรายคือกันนะคะพี่น้อง แต่ว่า คุณน้าบอกว่าอันแถวแถวเราอยู่น่ะคือ มันไกลพม่ามันติดอ่าเราอยู่แม่สายเนาะพี่น้องเนาะ คือติดพม่าบัดนี้อัน ติดอันพม่าคืออั่นแบบว่าโควิดมันหลายแถวนำเราแต่ว่าเขาก็บ่ได้ให้ข้ามอันประเทศแล้วคือไม่ได้เข้าไม่ได้เข้าง่ายๆนะคะคือตอนนี้แต่กี้แต่กี้ยังบ่ทันมีโควิดเนาะพี่น้องเนาะพากันข้ามมาสันท่าขี้เหล็กแหม ข้ามท่าขี้เหล็กอะ ข้ามไปอั่น แบบพากันตอนนั้นอันแฟนน้าหนูเลาพาข้ามเนาะพากันข้ามไปซื้อเสื้อผ้าค่ะข้ามไปซื้อรองเท้าอิหยังจั่งซี้แหมพี่น้องตอนนั้นแต่ตอนนี้ตอนนี้เขาบ่ให้ข้ามแล้วคืองดข้ามเลยนะคะ คันคันเขาเอิ้นอิหยังวะคันบ่มีอั่นธุระทางการทางอีหลีเขาคือเขาไม่ให้เข้าเลยนะคะตอนนี้ หนูก็บ่ทันโทรหาคุณน้าว่าจะไปเชียงรายอยู่แต่ว่าก็คือสิบ่ได้พ้อเพิ่นดอกพี่น้อง เก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋า นะคะพี่น้องอันนี้เครื่องสำอางนะคะ เบิ่งเครื่องสำอางหนูสิ อุ๊ยจะพอบ่นี่อุ๊ยเอาใส่กระเป๋าโน้ตบุ๊กก็ได้นุชจะมีกระเป๋าสองใบนะคะ อ่า ครีมทาผิวย้านไปซื้อเอาต่อหน้าอยู่ อันนี้เครื่องรีดผม เก็บไว้พี่น้องปึ๊บเอาใส่ เดี๋ยวบอสตื่นเพิ่นก็อาบน้ำแล้วก็จะเตรียมรถนะคะนุชก็บ่รู้ว่าเพิ่นสิเอาไปส่งจักคันลางเทื่อกะให้พ่อลุงทิศเอาไปอีกคันหนึ่งนะคะเพราะว่าเสื้อผ้าเยอะนะคะ จะถ้ารอบอสว่าเพิ่นสิเอารถไปจักคันให้พี่หนุ่มไปส่งจักคันจั่งซี้นะคะ ถ้าไปสองคันก็จะพ่อลุงทิศคันหนึ่งนะคะแล้วก็พี่หนุ่มนั่นล่ะ อันนี้เต็มแล้ว จึ๊บจึ๊บนี่ เครื่องอาบน้ำเราป้ากระเป๋าเป้ แบบหนัก แปรงสีฟันยาสีฟันครีมอาบน้ำโฟมล้างหน้า อันนี้เครื่องสำอางอุ้ยมันมีกระเป๋าเครื่องสำอางนี่พี่น้องแบบน่ารักลิปจิกนะคะ นี่ เรียบร้อยกระเป๋าเครื่องสำอางก็ใส่ในกระเป๋าโน้ตบุ๊กไปนะคะ เพราะว่ากระเป๋าเต็มแล้ว โอเคนะคะพี่น้อง อันนี้ก็เตรียมกระเป๋าเสร็จแล้วกระเป๋ามันก็จะมีสองใบ กระเป๋าโน้ตบุ๊กแล้วก็ไปทำงานนะคะ กระเป๋าโน้ตบุ๊กแล้วก็กระเป๋าเป้เต็มพี่น้องหนัก โอเคนะคะ วันนี้ก็ตื่นเต้นนะคะที่สิได้ไปเที่ยวไปไหว้พระกับบอสอีกครั้งนะคะ แล้วก็นุ่นก็ขอขอบคุณบอสทั้งสองคนด้วยนะคะ ที่ให้โอกาสนุ่นได้ไปเที่ยวน้ำอีกนะคะ พี่น้องได้ไปเที่ยวเชียงรายอีกครั้งหนึ่งนะคะ ครั้งที่สองนะคะ โอเคค่ะพี่น้อง เดี๋ยวนุ่นจะไปเตรียมตัวเดี๋ยวรอบอสเก็บกระเป๋าให้บอสแบบว่าเพิ่นเก็บบ้านนุ่นสิขนขึ้นรถอีหยังจังซี่นะเดี๋ยวเตรียมตัวขนของนะคะไว้คลิปหน้าเดี๋ยวนุ่นสิมาถ่ายเบิ่งใหม่แล้วก็จะถ่ายบรรยากาศตอนไปเที่ยวให้แฟนคลับทุกคนดูด้วยนะคะ พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ